สวัสดีครับผมก็จะเล่นเป็นตัวนี้นะตัวนี้ครับตัวนี้น้ำโตนะโต
เออ kittipong หนึ่งครับผมสวัสดีครับผมก้าวผมผมเขียนเลยครับออฟไลน์อยู่ครับ
มาเล่นเป็นตัวนี้นะเคมปัจจิอะเคมปัจจิโอเคมปัจจิครับเคมปัจจิเนี่ยตัวตัวเก้า
ครับมาทีครับ ครับรุ่นจำกัดครับ รุ่นจำกัด
นะตัวโดครับนี่ฮะแรงมาก
ครับโดยรวมนะครับ โดยรวม อ่าออกครับ
รุ่น limited ครับ
รุ่นเจ็ด
เออผมจะมาสอนวิธีการเข้าเออครับร้านโอเคครับ
มาเก็บตอนหนึ่งเข้าไปที่ World Map ครับ
คุณเข้าไปที่แผนที่โลกนะตรงนี้ตรงนี้แผนที่โลกคลิกไปหนึ่งครั้งออฟ
เออตรงตรงนี้ครับ ในที่ World ครับนี่คือหรือไม่ก็ World Map ครับภาษาอังกฤษครับอังกฤษครับอังกฤษ
จะมีนี่โผล่ขึ้นมา คุณก็คลิก เดมอนซิตี้คลิกปุ๊บ
Demon City Demon City ครับ
คุณจะมาอยู่หน้า
หรือเมืองปีศาจครับภาษาไทย
หน้าที่อย่างนี้ครับคุณก็เข้าไปที่ตรงกลางฮะ แล้วก็เรือโรชี่
ครับ อาร์เช่ครับ
เก้าให้เขาเรือข้ามขั้นหรือไม่ข้าม
ดูครับ มันจะมีให้เลือกว่ามีสองอันสองอันล่างครับ เสียเงินกับไม่เสียเงิน ถ้าเสียเงินเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเสียแพงกว่าจะเข้าขั้นที่ขั้นที่แปดเลยนะครับสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ด
ครับเอา เอาอะไรนะครับ
เสียเงินนี่ครับ เสียเงินแพงกว่าเราก็ได้ขั้นไปเร็วครับ ผมย่อให้คุณดูนะครับ
เอาเร็วเลยเอาไปธรรมดาธรรมดา basic basic ครับ
ไป basic ครับ basic ดีกว่า
ธรรมดาครับ
ครับจ่ายเงินพัน stone ครับง่ายๆ
พันเองฮะ
สำหรับคนมีเงินก็จิ๊บๆครับ
ที่แบบ
เงินของคุณติพงศ์ไม่ต้องหกหมื่นก่อนครับ ไม่ใช่โปรไม่ใช่อะไรสักอย่างนะครับ
ครับไม่ใช่โปรครับ ฮะ
ครับ
โอ้ยนิดเดียวครับ
โอ้โหเน็ตเร็วครับ วันนี้มันเน็ตเร็วผิดปกติครับอ่าดูสิครับ
ครับ ดู skill ผมครับนี่สุดยอด
อันนี้ คงจะรู้กันครับไอ้นี่ อันนี้คือนารุโตะ
ไอ้มัว
รุ่น
ตายฮะตายฮะ
ตายแล้วครับ ทีเดียวครับ
เขาครับเออดู skill ฮะ skill คุณออกแบบนี้สุดยอดมากฮะนี่เป็นตัวนาโตนะ
แต่ของมันไม่ต้องออกครับเพราะมันตันครับ
ของมันขี้กากฮะ มันมีอะไรให้ออก
จริงๆแล้วมันขี้กากอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวแค่ชั้นหนึ่งครับ
นะ ไปครับ ไปขั้นที่สองเมื่อกี้ขั้นที่หนึ่งนะเนี่ยมาขั้นสอง
ขั้น ขั้นสอง
ความยากจะเพิ่มขึ้นตามขั้นนะ
ผมจะไปชั้นถึงชั้น
ขึ้นขึ้นไปเรื่อย
ที่มันสู้กับไอหัวหน้านะครับ พอแล้วครับ
ทีนี้ห้าผมจะสั่งเนี่ยคนถึงไปเรื่อยดีกว่าผมจะเดี่ยงนะ เดี่ยงไม่เลยว่าจะมาว่าผมนะ ผมใช้คนเห็นความแข็งแกร่งตอนนี้พิสูจน์จากเกียวตายพิสูจน์จากเกียวตาย อ่ะไปแล้วเอาไปขั้น
ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับดู
ขั้นที่สามนะ
ดูให้ตาแฉะครับ
ต่อไปด้วยฮะไหนนะคุณคลิกก็เมื่อยมือเหมือนนะครับ แล้วค่อยๆคลิกค่อยๆคลิกค่อยๆคลิก
คุณจะลงคือรู้ครับ อันนี้นารุโตะหมวดเซียนครับ อันนี้ก็
อ่ะดูลูกตาเนี่ย
ไอ้นั่นครับ
คุณครับ
ไอ้อะไรบีดเรื่องนั้นนะ
นี่ครับสัตว์เลี้ยงผมเป็นธานุกิจหนึ่งหางครับเป็นหนึ่งหาง
ธารกิจหนึ่งหางครับผมจะรู้ครับมันคือการละครับ
เป็น สัตว์เอกลักษณ์นะครับนี่ก็เป็นตัวละครเอสลัก
เอลาครับจ่ายตังค์ห้าร้อยกว่าเติมเงินนะครับเปิดจะเติมมันได้
ครับเราตั้งห้าร้อยฮะ ผมจะได้ฮะมันแค่มีสุ่มมีกล่องสุ่มแถมมาครับผมทำมาก่อน
ใช่ครับ
ครับนี่คุณจะสุ่มอะไรบ้างครับ เดี๋ยวรายการผมเสียหมด ฮะเอาไปครับ
ดูจะไปครับดู
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆฮะ
ไปเรื่อยๆครับ แบบ basic basic ครับ
อ่าผมแค่ iPad ถ่ายนะ iPad ของ ไอ เก้าครับ ไอ เก้า
ใช่แล้วครับ
อ่าผมจะให้ดู skill ครับนี่คือ
skill หนึ่งซาศูนย์นะครับ
วิญญาณสะสูร อันนี้ก็สมมติจาก
ผมจาก ลูกบอลไฟยักษ์
ลูกบอลไฟ
วิชาลับ
วิชาเป็นวิชาของแต่ละตัวฮะ
อันนี้มีเฉพาะนะครับวิชาลับเมื่อกี้นี้
มันสายฟ้า
สายฟ้า
อสุริบา
อสุนิบาตฟาดพิภพ
คณะและเหล่าล่าง
อ่ะเราเล่นครับ อ่าล่าสุดแล้วครับ
<laughs> แล้วก็ขาไฟอะ
อันนี้คือการ ส่วนมากคาถาไฟจะเป็นเหมาะกับไอตัวตัวน้ำตกนะครับมันจะบวกคาถานะครับ
ครับเออค่ะไฟนี้คุณต้องเริ่มเล่นตั้งแต่เริ่มเล่นเกมคุณแค่นี้ครับที่คุณเลือกหมู่บ้านไว้ครับคุณอาจจะงงๆครับ ที่คุณเลือกหมู่บ้านเนี่ยให้เลือกหมู่บ้านไฟอะไรเงี้ยครับคุณจะได้คาถาไฟนั้นมา
ครับถูกต้องครับ
อ่ะอย่าขยับครับคุณชอบขยับ นี่ฮะมีน็อตกันเคฮะ
นี่ครับ
กีเลียนนะกีเลียน
อันนี้ชั้นสูงครับแต่มันก็เก่งพอตัวอยู่
อัพเองพอที่ผมตีมันทีไม่ตายอะสุดยอดมาก
มีน้องมันจะถ้ากระจิบกระจิบมาทีนึง
ทำไม่ใช่กระดุกกระ
อ่าอันนี้ครับนี่คุณโชคดีมากท่าไม่ตายครับ
เนี่ย กดลงน้ำข้าวไม่แตกครับสุดยอด
คุณได้เห็นท่าไม่ตายแล้วโอ้โหสุดยอดเลย
นี่เป็นครั้งที่สามอะผมเคยเห็นห้าคนของคนผมคนเดียวฮะ คนอื่นไม่เคยเห็นเนี่ย
ครับถูกต้องครับ
ผมมาเห็นมาครั้งที่สามเองนะครับครั้งที่สามผมเคยเห็นมาแค่ครั้งที่สาม
ถูกต้องครับมันต้องโชว์มากครับจะไปอวดมากครับชั้นที่สามตัว
คนคนคนอื่นผมไม่แต่ห้าคนอื่นห้าของตัวเองไม่เคยเห็นนะ แต่ไหนมาก ครั้งที่สามผมผู้โชคดีสูอยากเป็นบอลยักษ์นะครับ
แต่
ครับผมเลเวลห้าสามครับ มาเลเวลอะไรกันไม่รู้ครับ ถ้าคนเลิกหนังมาสามสิบเลเวลคุณจะไม่ได้เลเวลไม่ได้อะไรเลยทั้งนั้นครับ แต่มันก็อีพีสะสมไว้ นะตัวเดิมนะผมรู้สึกว่าจะ
เดี๋ยวใช้ท่าสรุปจากของท่าเฉพาะครับทีเดียวตายครับ
ชักชักจะเมื่อยปากนะฮะ
เครียดพืชเลย เครียดพืชอะ
ครับ
ไอเสียงแทรกๆคืออาจจะได้ยินนะครับเพราะมีเสียงโทรทัศน์ครับด้านหลังครับ
อ่ะ
รำคาญมากครับ
แล้วหลานเป็นคน
รำคาญครับพูดอยู่นั่นแหละครับ
ครับตัวต่อครับ
ต่อไปครับ
ไปทางที่เจ็ดนะฮะคุณอยากเห็นแล้ว
ตอนที่เจ็ดครับ ก็อาจจะเบื่อมากก็ได้ครับแต่ผมเอาแค่ชัดที่สู้กับไอหัวหน้าก็พอนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นแค่การสองเข้าร้านโอเคธรรมดาครับ
ผมจะพาคุณไปถึงชั้นแค่ยี่สิบห้าครับ
โอ้นั่นก็เยี่ยวแตกพอดีครับครับพอแล้วครับ
เดี๋ยว <laughs> แต่ตอนที่สองคุณอาจจะให้เห็นตัวก้างนะต้องติดตามตอนที่สองฮะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
นะ
ตัวที่สองผมจะใช้ซาสึเกะนะครับ
รอ เอาไม่ใช่ไม่ใช่เกะครับมันใช้รุ่น limited จำกัดนะ
ไม่อยากใช้ครับ
คุณยังไม่เห็นเห็นหน้าจอเต็มๆเหมือนครับ เห็นมันไหม
ซาสึเกะที่เป็นร่างอะไรนะตอนโตนะครับไม่ใช่ตอนเด็กกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกครับ
ให้มันเห็นเลือดก็พอครับได้ให้มันเห็นเลือดก็สกิลผมมา เอาไปครับเราจะที่แปดต่อเลย โอ้ยเมื่อยมือว่ะ อยากขายฮะผมเอาลงทุนหนักนะฮะ
อ่าลงทุนครับปวดแขนปวดอะไรหมดแล้วครับ
ครับตายครับ
สองวันสามคืนมาแล้วครับ พูดเล่นครับ
ผมถ่ายมา
ที่สองวันสามคืนนี่ถ่ายมาหลายรอบแล้วครับ
เขา ถ่ายมาสิบยี่สิบกว่ารอบอะนี่คงเป็นครั้งที่ยี่สิบฮะ เมื่อยอะ ไอ้คนไอ้ก้าวมันยก <laughs> มันยกแล้วมันเริ่มแล้วชักจะเมื่อยฮะผมช่วยมันยกดีกว่า โอ้ยปวดขา ตัวบ้าไม่รู้ครับส่งจับไปทีแล้วก็ดองฮะ
ปุงครับ
โอ้โหอืดนะ
อึดมากโอ้โหโอ้โห
สุดยอด เฮ้ยคนอยากปล่อยมือครับ
ครับผมปลดปลดคันครับคันครับ
เฮ้ยมือปวดอ่ะเฮ้ยไอ้ไข่
ครับโอ้โหบังครับบังครับแป๊บนึงครับขอโทษครับ
เอ้ยไอ้แหลกแหลก ฮะเนี่ย
อ่านะครับมานะครับมานะครับผู้บรรยายมาเลยครับ
ครับ
ตายนะครับนี่คือศูนย์รู้จักสองทีมครับ
ผมจะสองทีตายฮะสุดยอดมาก
อันนี้โนบุเอเซอร์ครับ
โมเอเชียเลยพวกเรา
รุ่น Unlimited ครับ
ครับของไอ้ก้ามันโดน นี่ครับนี่คือ
นี่อันนี้คืออาร์โรนี่โลอัน
บอส อาลูเอเล่เอเลีย
ลูเอลี่ครับ เป็นหัวหน้าเมื่อก่อนเป็นหัวหน้าแต่ ดูเหมือนว่าไอ้พวกอลังคามัน
พวกฮอลโล
โลอลังคามัน
มันกินไปครับแล้วมันมาเกิดที่ทะเลทรายแห่งนี้
เออ ครับ
แล้วมันก็กลายเป็นพวกนี้ครับ
กายล่างครับกายล่างกับไอ้นี่ครับมาปลอมตัวให้ลูทีลูเคียคงจะดูครับเรื่องบิคงจะดูรู้กันนะครับ
ครับ มันเมื่อก่อนมันเป็นอาจารย์ของพวกเดียวเชียหัวหน้าครับหัวหน้า
ใช่แล้วครับ หัวหน้าหัวหน้าหน่วยครับ
แต่มันถูกฮอนโลฆ่าครับก็กลายเป็นอาณาคาไปเลยครับ
ครับหัวหน้าหน่วยที่แปดครับไอ้นี่หัวหน้าหน่วยที่แปด
นี่มัน เอ๊ะอาณาคาอันนี้มันมันสามารถปลอมตัวเป็นใครก็ได้ฮะ โดยฆ่าใช่ไหมครับ
แต่มันถูกแสงไม่ได้ครับถูกแสงไม่ได้
มันแสบไปที่สุดตายครับคุณอาจจะได้ดูในเรื่องบีดนะฮะ
คงจะรู้กันนะครับ
อ่ะผม
นี่นี่นะตัวใช้ท่าโล่นะครับมาสายฟ้านะครับอ้าวนี่กระถาสับล่างนะครับ
อ่ะ ฮะดูครับไฟเขียวดองทีฮะ
นี่กระถาไฟลูกบอลยักษ์ครับ
จบครับสองทีครับ
จบครับ ผม ผมก้าว
ผมก็
จะขอจบกันนะครับอย่าลืมติดตามตอนตอนที่สองนะครับ
ก็จบการ แล้วครับบ๊ายบาย
นะครับบ๊ายบาย